อันนี้จอแตกพี่
เอออันนี้จอเป็นไร มันเห็นภาพป่าวะ สิบหกนิ้วใครรับมามีเห็นภาพป่ะไอเป้
ไม่เห็นภาพครับพี่
ต่อจะต้องออกใช่ไหม
ต่อจะนอกออกครับ
สวัสดีครับ ผมช่างเป้จากร้าน Smile IT Service นะครับ วันนี้มีเครื่องนะครับ เป็นตัว MacBook Air เอ็ม วัน นะครับ เอ สองสามสามเจ็ด มาในอาการเปิดไม่ติดนะครับ ขึ้นไฟ ห้า โวลต์นะครับ
อืมถ้าเกิดว่าเปลี่ยนแล้วมันภาพไม่ขึ้นนี่เกมเลยนะ ใช่ปะ game over เลยเสียฟรีเลยจอ
นี่เวลาเราเสียบไปนะครับไฟจะขึ้นตรงนี้แค่
สิบหกนิ้วด้วย
ห้า โวลต์นะครับ ไม่ไม่ตัดเป็น ยี่สิบ โวลต์ อ่ะทีนี้ก็เลยลองทำการเช็คตัวเมนบอร์ดนะครับ จะมีจุดช็อตอยู่เนาะ ลองเช็คพวกไฟเมนนะครับ ไฟที่เป็น
สุดยอด
พี พี Bus A on พวกนี้ก็มีมาหมดแล้วนะครับ สิบสอง โวลต์ จากฟิวส์นะครับ เช็คผ่านฟิวส์ตัวเอฟ
อืม
พี แปดร้อยนะครับ
ได้แกะยังรุ่น
ยังเลยพี่ รุ่นใหม่ๆไม่ค่อยได้ยังไม่ค่อยได้แกะเลยพี่
โอเค
อ๋ออันนี้อดิตเป็นคนแกะอดิตแกะจะชอบเปิดตรงนี้
เดี๋ยวผมจะประกอบเครื่อง test ก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูจุดที่มันเสียกันนะครับ
Body จอเพราะว่าเราเอาจออีกตัวหนึ่งมา test แต่อันเนี้ยเราไม่มี มีป่ะที่ร้านมีเครื่องมีป่ะ
อืม
ไม่น่ามีสิบหกนิ้วตัวนี้ไม่มีหรอกยาก สองหมื่นสอง สองหมื่นสอง สองหมื่นสองเก้าร้อยไม่มีลดสิบใช่ป่ะตัวนี้
เออเดี๋ยวผมดู ในไลน์ไม่มีคุยไว้นะ
โอเค ไม่มีจอ test ก็
วัดดวง
นี้เอาจออื่นมาใส่เลยแม่ง จออื่นมาใส่ถ้าเป็นของก๊อปไม่ติด แต่ถ้าเป็นของแท้ด้วยกันอ่ะมันจะขึ้น error
แต่ผมตอนผมแก่อะพี่มันเหมือนมีคราบน้ำอยู่บนคีย์บอร์ดนิดนึง
คีย์บอร์ดใช่ไหม
ใช่ใช่
อืม
อาจจะเป็นคีย์บอร์ดก็ได้
เดี๋ยวพี่เช็คฟิลดู ของชุด backlight แม่งไม่ช็อต คราบน้ำในคีย์บอร์ด
บนบนบนคีย์บอร์ดมันมีอะไรเหนียวเหนียวสักอย่างเนี่ยแหละ
ด้านหน้า เนี่ยนะแถวเนี้ยนะ โอ้สภาพเยิน ใช้งาน ต้องลองเนาะถ้าเองเปลี่ยนรุ่นนี้ได้อะเองก็เปลี่ยนรุ่นสิบสี่นิ้วได้ แต่ว่าต้องลองดูอะต้องดูเวลาแกะ เพราะว่าถ้าเองพลาด ฟิล์มอะ มันเปลี่ยนแล้วมันไม่เหมือนเดิมฟิล์มแม่งชุดหนึ่งต้นทุนสองพัน โคตรแพงฟิล์มรุ่นเนี้ยแพงมากสองพัน
ใช่
ต้องลอง
โอเค ประกอบเรียบร้อยนะครับ
พี่มันทำอะไรไว้ปะ
ฮะ
ตอนนี้ขึ้นรูป Apple มาแล้วนะครับผม
ตัวไหน
จำไม่ได้
ตัวเนี้ยพอมามาแบตหมด
ต้องเสียสายชาร์จดึงด้วยเหรอ
ใช่ เสียบสายชาร์จตอนนั้นอะ
โอเค ใช้งานได้นะครับ
โอเคไม่มีอะไร
พิมพ์อะไรได้หมดเลยเข้า user password ได้นะ โอเค ทีนี้มาดูจุดที่มีการช็อตนะครับ ก็ พอเปิดซิงค์ซิงค์มานะครับ ก็จะมี
แม่งหล่น
หนูเราเหรอ
จุดที่มันช็อต ทำให้ L ตรงนี้มันขาดนะครับ L ก็จะเป็นตัว L เจ็ดแปดศูนย์ศูนย์ นะครับ อ่าลายไฟก็จะเป็นลาย พี พี สาม วี แปด A on วี ดี ดี main นะครับ เราข้ามขึ้นไปเนี่ยมันก็จะเป็นลายไฟ
เฮ้ยแอบไปละ
เอส พี เอ็ม ยู นะครับ บี เอส ที แอล คิว แอล เอ็กซ์ นะครับ
ห้าทุ่มแล้วเปลี่ยนจอรุ่นนี้ประมาณสองชั่วโมง
ก็
ยาว
ขาดนะครับ มัน มัน มันขาดระหว่างกลางไฟ สามจุดแปด เลยไม่ ไม่ขึ้นไปด้านบนนะครับ เพราะว่ามันมีจุดที่มันช็อตอยู่นะครับผม
เปลี่ยนถ่านกล้องรุ่น
อ่าทีนี้เราก็เลยต้องทำการเช็คนะครับว่า ไฟเนี่ย มันมีการช็อตตรงไหนไหมนะครับ
ได้นะ เออ
ผมก็จะเริ่มไล่จากตัว ชุดนะครับ ชุดที่เป็น ชุด พี พี Bus นะครับ ผมก็เช็คแล้วไฟไม่มีการช็อตนะครับ พวก speaker นะครับ พวกนี้แล้วก็ จุดที่ควรจะเช็คนะครับ ก็เช็ค ยู เอส บี Type ชิป ยู เอส บี Type C นะครับ พวกที่เป็น สามโวลต์ เอส สอง นะครับ ยู พี ซี นะครับ สาม วี สาม หนึ่งจุดห้า นะครับ ที่เข้ามาที่เม็ดตรงนี้เนี่ย เราต้องเช็คทั้งหมดเลยนะครับ ว่ามีการโหลด มีการช็อตอยู่ไหมนะครับ
นี่ไป
แล้วก็อีกลายหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นลาย ห้า โวลต์ เอส สอง นะครับ ห้า โวลต์ เอส สอง นี่น่าจะอยู่ตรงนี้นะครับ นี่จะมี ไอ ซี คุมอยู่หนึ่งตัวนะครับ ยู ซี สามร้อย นะครับ ก็จะเป็นลายไฟ พี พี ห้า วี เอส สอง นั่นเอง
แต่ถ้าได้
ตรงนี้ผมก็วัดแล้วไม่มีไม่มีไม่มีช็อตนะครับ เพราะว่ามันเป็นลายไฟลายไฟหลัก
หาที่
ลองไล่วัดตามคอยนะครับ ก็ไม่เจอช็อตเลยนะครับ
พอข้าวข้าวหน่อย
นี่ทีนี้ผมก็เลยมาลองไล่ชุดที่มันเป็น <coughs> ที่มันอาจจะทำให้ตัวตัวนี้เนี่ยมันขาดได้นะครับ ก็ไปดูชุดที่มันเป็น เอส พี เอ็ม ยู นะครับ ทั้งหมดเลยที่ ออกมาจากตัว ยู เจ็ดเจ็ดศูนย์ศูนย์ นะครับ นี่พวกที่มันต่อท้ายด้วย เอส พี เอ็ม ยู นะครับ ทั้งหมดนะครับ ไล่เช็คพวกนี้ทั้งหมดเลยนะครับ ว่ามีการช็อตไหมนะครับ ก็จะมีค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับ วี เอส เอส เอ เอ็น เอ นะครับ พวกนี้ที่เป็น หนึ่งจุดห้า นะครับ หนึ่งจุดห้า วี แอล ดี โอ นะครับ เอส พี เอ็ม ยู นะครับ พวกนี้ก็เกี่ยวข้องด้วยเหมือนกันนะครับ ส่วนมากเราก็จะอยู่ทาง ด้านใต้ด้านหลังตรงทางด้านนี้นะครับ นี่ถ้าเราซูมเข้าไปก็จะเห็นที่มันเป็น เอส พี เอ็ม ยู ทั้งหมดเลยนะครับ วี เอส เอส เอ เอ็น เอ เอส พี เอ็ม ยู นะครับพวกนี้ ทีนี้จุดที่ผมมาเจอนะครับ ที่มันมีอาการช็อตอยู่นะครับ ก็จะ ช็อตอยู่ที่ลายตรงนี้นะครับ ลาย พี พี ห้า วี นะครับ V out เอส พี เอ็ม ยู นะครับ ด้านหลังตรงนี้เนี่ยจะมีทั้งหมด ห้า ตัวนะครับ มีตัว สี่ ทั้งหมด ห้า ตัวตรงนี้เนี่ย มันก็จะมีตัวนี้นะครับที่ที่ไม่มีนะครับ ก็จะมีตำแหน่งตรงนี้ สี่ ตัวที่
ไปยัง
ผมทำการถอดออกนะครับ
ไปแล้ว
ถอดออก ผมลองวัดฝั่งนี้ดูนะครับ มันก็ลง ศูนย์ โอห์มนะครับ แล้วก็วัดขากาวก็ได้
นั่งอยู่เหรอ
ศูนย์ โอห์มเหมือนกันนะครับ
เดี๋ยวรีบก็เตรียมตัวนะ
ทีนี้ผมก็เลยต้องทำการ เปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนตรงนี้ทั้งชุดเลยนะครับ สี่ ทั้ง สี่ เม็ดเลย
เดี๋ยว ไม่รู้ก่อนนะ
เพื่อที่จะแก้แก้ไขนะครับ
ผมอยากมีสเกลก่อนไม่มีปัญหา
ได้
เดี๋ยวซื้อเรื่อง
แก้ไขตัว สี่ เจ็ด แปด ศูนย์ หนึ่ง นะครับ
มีเวลา
เจ็ด แปด ศูนย์ศูนย์
สองวัน
ศูนย์ หนึ่ง นะครับ เจ็ด แปด เก้า สอง แล้วก็ เจ็ด แปด เก้า สาม นะครับ เปลี่ยนทั้งหมด สี่ ตัวด้วยกัน
เอาอะไรมาทำ
อพอเปลี่ยนตรงนั้นเสร็จแล้วนะครับ เราก็มาเปลี่ยนตรงนี้อีกหนึ่งตัวนะครับ แอล เจ็ดแปดศูนย์ศูนย์ ที่มัน
อ้าว
มันขาด มันขาดไป
อะไรร้อนเลย
ต้องเปลี่ยนตรงนี้ใหม่เพื่อที่ให้ลายไฟ สามจุดแปด ตัว วี ดี ดี main เนี่ย สามารถข้ามเข้าไปเพื่อที่ไปเลี้ยงตัวชิป ยู เจ็ดเจ็ดศูนย์ศูนย์ ได้นะครับ ในกรณีหนึ่งนะครับก็
อันนี้แกะข้างเดียวเลย
ลองวัดดูนะครับว่าลายไฟนี้เนี่ยมันมีไฟ สามจุดแปด มาแล้วหรือยังนะครับ ส่วนมากแล้วก็จะออกมาตาม คอยนะครับ ตรงนี้ก็
เป็น
มีคอยทั้งหมด สาม ตัวด้วยกัน
มันอยู่แค่ค่าอะไรพี่
อันนี้จออันนี้ backlight
มีคอย
ไลท์กล้อง
สามตัวไฟเนี่ยต้องไหลผ่านจากขาหนึ่งมาขาสองนะครับ เพื่อที่จะ เข้าไปเลี้ยงตัวชิป ตัวนี้นั่นเองนะครับ
นี่ว่าอย่างนี้น่าจะ
ไอ ซี Power นะครับ
ได้
โอเค ตัวนี้ก็ ใช้งานได้นะครับตามปกติเลย หลังจากนี้ก็เดี๋ยว ให้ลูกค้าเข้ามา test เครื่องที่หน้าร้านอีกทีนึงนะครับผม ถ้าลูกค้าท่านไหนนะครับที่มีอาการประมาณนี้นะครับ
เตรียมพักผ่อนได้นะพี่
เครื่องเปิดไม่ติดนะครับ ก็สามารถส่งเข้ามาได้นะครับทางร้านมีทั้งหมด
พักผ่อนได้เลย
สิบ สาขาด้วยกันนะครับ สามารถเข้าไปดูตำแหน่งหน้าร้านบนหน้าเว็บไซต์นะครับ แล้วก็ Facebook Fanpage Smile ที Service ได้เลยนะครับ วันนี้ช่างเป้ขอตัวลาไปก่อนครับผม เดี๋ยวเจอกันใหม่ไลฟ์สดครั้งหน้าครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมมากๆเลยครับ ขอบคุณครับ